ครับ
โอ้
ถึกมาจากวันละครับตั้งแต่ผมมาได้เขามาตามตั้งหลายเดือนแล้ว
โอ้ย
ผมบ่ได้มาหลายงวดแล้ว
ก็
มาแต่บ่าวที่นี่
มันเข้าแน่บ่เข้าแน่นั่นล่ะ ติดต่อกันมากก็คือสองงวดนี่ล่ะ
อืมครับ
งวดนั้น
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สามห้าสอง
แม่น
โอ้
ตัวตรงเลย
เบาที่ก็บ่ได้มาตามเด้สามห้าสองสามโตนั่น
แม่น โทรบอกบ่าวที่อยู่กับเพิ่นบ่มาเนาะเออบ่
แมน
อืม
มาก็แล้วหรือวะ
เอฟ ซี ก็ด่าผมเป็นจังซั่นล่ะเบาที่เอ้ยเพิ่นว่าย่ำเลขเข้าเจ้าก็บ่มา
ครับ แม่น
งวดที่แล้วนี่คืออิหยังก็หลวงปู่สวง
ครับ
ให้
แม่นไปแห่หลวงปู่สวงมาครับงวดผ่านมานั่น
ครับ
อืม
เออว่ายกที่หาคนบ่ขึ้นเนาะ
ครับ
พอแต่ แห่เพิ่นมาเพิ่น หันขึ้นจังไดบ่มาทับขาผมเนาะเอ้ยเจ็บว่าซั่นผมก็ตีว่า
อืม
ถ่ายเอากล้องกัน
เก้าสองเก้าเด้อว่าซั่น
เก้าสองเก้า
อ๋อเก้าสองเก้า
อ่าโอ้ย
เออวัดคือคักแท้เนาะว่าซั่น
ตรงๆเลยเนาะ
ครับบ่ต้องฝันบ่ต้องหยังให้สองศูนย์คือกันสาม
อืม
อืม
ห้าสองศูนย์เอ้ยสาม สามสามห้าสองนั่น
แมนหาสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ที่ผม
มันเดินอ้อมไปทาง
ไปไปขุดสมุนไพรอยู่โรงพยาบาลนั่น
อืมอืมอืม
ไปเห็นอีกาใหญ่เนาะ
อืม
ไปออกไข่อยู่น้ำหูผมก็ตีห้าสองศูนย์ตรงๆเลย
อืม
แต่ผมตัดเลนแค่สองศูนย์บ่ได้กลับ
อืมโอ้ตาย
ถือตัวนั้นตัวนี้ผมก็ว่าปูให้บ่ต้องกลับหรอกว่าว่าซั่นซื้อตรงเลยบาทนี่
ถือ อืม อ่า
ออกมาหงายแล้วเนาะบาทนี้บ่ได้กลับ
อืม
ตรงหลาย
โอ้ยตรงก็ต้องโทษเนาะ
โอ้ย
อืม
บ่กลับตับแตกเนาะค่ะ
ปูดาดูขนาดใดปูเขาแห้งนี่ ก็ว่ากูบอกมึงร้อยเทื่อก็คือเก่า
อืม
กูว่าปิ้งป้าข้างเดียวน่ะมันกินบ่ได้เขาว่า
อืมปิ้งปลาข้างเดียวกินบ่ได้
อืม
ครับ
อืม
เขาหูอยู่ค่ำๆนี่เนาะแต่ว่าปูให้ย่ามใดมันบ่เคยกลับจังซี่นะก็
เออ อืมมั่นใจคัก
เอา มันใจคักแล้วใส่ตรงๆเนาะ
เออ
ออกมาพ่อยแม่เอ้ยหงายเลยละบาทนี่เนาะว่า
อืม หงายบ่เป็นทาเลย
เอ้ยหงายมาเป็นทาเลยบาทนี่
อืมไอ้งวดวันที่สิบเออวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่สิเป็นเลขฝันหรือว่าเป็นเลขจังไดครับ
เป็นเลขฝันครับนี่
เลขฝัน
ที่ที่ว่าฝันต้องงวดเนาะ
อืมเด็กความฝัน
อืมอ๋อปกติอาจารย์อุดมนี่สิบ่ค่อยได้ฝันเลย
บ่สิบ่เคยฝันเลยครับเดือนสองเดือนก็บ่ฝัน
เออ อืม
ก็เพิ่งมาฝันนี่แหละครับพี่น้อง
หลังจากได้ปู่สวงมานี่อยู่เฮือน
แม่นครับ
อืม
ที่ฝันบานนี่
ครับ
บ้านนี้ที่ผมฝันเห็นผีเนาะมันมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งย่างมา ผมก็ว่าเออ ผู้เฒ่าเพิ่นย่างมาบอกเนาะเพิ่นว่าผีหมองนี้แห้งคักแห้งแน่เพิ่นว่า ใสอยู่ใสออกมาให้เบิ่งแน่ผมก็เอิ่นเนาะเพิ่นก็ออกมาให้เบิ่ง
เอิ้นผีออกมาให้เบิ่ง
ครับ
เป็นจังไดล่ะโตผีนั่นแหม
บ้านนี้ก็ม้วยเพิ่นนุ่งผ้าขาวเนาะ
บ่
เพิ่นนุ่งผ้าขาวผมก็ว่าโอ้แห้งคักเนาะผมก็ยกมือเนาะขึ้นมาปุ๊บผมก็สวดเนาะผมว่า
ค่ะ
เดี๋ยวกั้นโตไปเอกั้นโตเจ้าของไว้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
วันนี้ผมก็สวดแล้วปุ๊บเพิ่นก็ว่าอยากได้เลขบ่ครับว่า
ไหว โอ้บ่ทันได้ว่าหยังกันเลย
บ่ เพิ่นก็ว่าอยากได้เลขบ่ครับเพิ่นก็เขียนจังซี่เนาะ
อ่า
เพิ่นก็เขียน เพิ่นเขียนจังซี่จังซี่ จังซี่ จังซี่
เอาขึ้นแนมเห็น
ก็เพิ่นเขียนจังซี่เฮาก็แนมเอาแหละเนาะ
เห็นตัวใดบัดนี้ค่ะ
อ่ะลองพ่อลองเขียนนาซาบ้างครับ
เขียนเขียนเขียนภาษาว่ากับเพิ่นเขียนนั่นไหน
เพิ่นเขียนจังซี่เนาะ จังซี่
อหย่างเนาะ
แล้วก็จังซี่ แล้วก็
ศูนย์
จังซี่ครับ
ห้าศูนย์สี่
ผมก็ว่าห่วย มันหาศูนย์สี่ตัวเลขนี่เนาะแม่นเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกจังสี่เนาะ
แม่นเลย
ผมสิว่าจังไดเพิ่นว่าแม่นเพิ่นว่า
อ่า
ผมว่าเลขหยังผมสิฮู้บ่ว่าเขียนจังสี่เบิ่งเอาโลดเพิ่นว่า
อ่า
ผมก็เบิ่งเบิ่งล่ะผมก็ว่ามันแม่นบ่ว่าซั่นห้าศูนย์สี่แม่นเพิ่นว่า
อืมได้ถามเพิ่นขึ้นอยู่แม่นบ่
ได้ถามเพิ่นขึ้นอยู่เพิ่นก็ไปเลยบาดนี้ <laughs> ว่ามันก็ไปไว้แต่น้อว่ะ ยังบ่ทันได้เว้ากันพอคือเนาะไปล่ะ
เขียนให้สามตัวแค่นั้นบ่ครับ
ครับเขียนให้โตเดียวเลย ก็เลยว่า
หางเดียว
ผู้เฒ่านั่นก็ยืนอยู่กับผมเนาะผมว่าลุง จังได เพิ่นเพิ่นให้เลขนี่มันเคยถือบ่ จักแล้วก็เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็บ่เคยพ้อพ่อเทื่อเพิ่นว่า แต่เพิ่นก็บอกว่าผีตัวนี้มันให้เพิ่นว่า
หายแห้ง
ครับ
อืม
พอผมสวดหยังเสร็จผมก็ ว่าโอ้ยอยากได้เลขบ่เพิ่นว่า
อืม
ผมก็ว่าอยากได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เขียนน้ำอากาศจังซี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
เขียนจังซี่ เขียนจังซี่ให้เนาะหึผมก็แนมเบิ่งผมก็ว่าห้าสี่ศูนย์ตัวนี่เนาะว่า
หาศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่ครับ
ผีนั่นผีไม่ยิ่งหรือผีผู้ชายเหรอ
ผีผู้ชาย
บ่
ห้าศูนย์สี่นะคะ
เป็นตาย่านขึ้นในหนังบ่
เอฟ ซี
ก็เป็นตาย่านอยู่แต่ผมก็ย่านเถือกันล่ะผมก็ สวดป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ห้าศูนย์สี่
อ่ะลงพิมพ์พิมพ์หน่อยครับ
สองโตเพิ่นบ่ให้บ่ครับ
บ่ ให้
ให้แค่นี้
ให้ทำ
เดี๋ยวเน้น
เม็ดเดียวเลยนี่ เอาพี่น้อง
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
เพิ่นเขียนจังสี่เนาะ
ครับ
เพิ่นเขียนจังสี่
ครับ
ศูนย์
แล้วก็สี่ข้างหลัง ผมก็ว่าหาศูนย์สี่ผมก็ว่าจังสี่ครับ
ครับ
แล้วก็จนได้ถามเพิ่นไปอีกว่าแม่นเลขตัวนี้แม่นบ่
แม่นบ่ผมก็ถามอยู่ผมว่า
เพิ่นว่า
มันออกบ่ ซื้อเบิ่งโลดเพิ่นก็ว่าจังสี่เนาะเฮาก็จักสิว่าจังได
ถ้ามันบ่ออกเสียง
งวดได้ค่ะนี่
คัน
ห้าสี่สี่ห้าง
วดได้ค่ะ
งวดสิมานี่แหละครับนี่
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดนี่เนาะ
ครับ
เอาลงพิมพ์เดี๋ยวนะ
เอาลงพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่
ผู้ใดมักสายนี่ก็ลองเบิ่งคนละสิบคนละหาละเนาะพี่น้อง
มันสิพ่อวิธีซ้ำนั่น
มันสิรวยเลยดิ
มองเคยให้แม่นแท้ๆให้กันซื้อหาซื้อสิบเนาะ
มันหายมาจากงวดแล้วค่ะ
โอ้ยให้ดูโพดถือว่าใต้ดินคือเก่าจักมันเป็นในหยังจังเลยว่าอยู่เออซื้อแตลอตเตอรี่ใต้ดินสิบ่ได้ซื้อ มันเป็นแนวนี้ล่ะจังเลยว่าอยู่
ก็ได้ซื้อ
เอ้ยว่าคือคัก
อาจารย์อาจารย์เจิมดวงให้เจ้าของแน่เด้อ
อ่า
ให้เม็ดเดียวเม็ดเดียวเนาะแต่ว่าเป็นตัดให้เนาะตัดสองตัวให้
อืม
เบิ่งเอาเด้อ
ห้าศูนย์สี่
ศูนย์สี่
หางเดียว อันนี้เลยเขียนคือเลขหลายตัวเนาะเพิ่นเขียนกลับให้พร้อม
ครับ
ที่จริงถ้าตัดก็ห้าศูนย์
มันได้สาม
ศูนย์
สาม
ห้าสี่ศูนย์สี่อันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมเด้อพี่น้องนั่นนี่แต่อยู่ในเลขสามตัวนี่แหละ
ลืมกลับเนาะ
ห้าศูนย์สี่
เลยกลับให้นะคะ เอฟ ซี ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะห้าศูนย์สี่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้แตกสามตัวอีกเด้อค่ะอาจารย์
จ้าให้มันมาเด้อ
อาจารย์อุดมครับ
เอ้ยลูกหลานเพิ่นมาหามื้อนี้ก็ให้เข้าตรงๆเด้อกู
ตัวเลขความฝันนะครับเม็ดเดียวตัวเดียว
หันมาทางนี้
ครับผม
สว่างเลยครับ
ขอบคุณพ่ออุดมนะครับเป็นตัวเลขความฝันนะครับแอดก็ได้เดินทางมาหลายงวดแล้วนะงวดที่แล้วก็เขา
สองงวดติด
เก้าสองนะครับ
งวดที่แล้วก็สอง
สำหรับคลิปนี้ก็
เข้าฝันหลายมือแล้วบอกพ่อ
ขอบคุณทุกท่าน
ต้องงวดเลยครับ
สองงวดเลย
ครับ
เจ้าพ่อจำไรได้แม่นบ่ครับเด็กตัวนี้
แม่ นจำติดตาอยู่เลยครับ
ครับจำติดตาเลยห้าศูนย์สี่
ครับ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นให้อีกแล้วบ่จังได๋ว่าอยู่จังไดก็ให้เขาฟันเด้อปู่เอ้ยว่าซั่นเพิ่นฟันน่ะเนาะ
ขอพ่อปู่บ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวครับหลวงปู่ที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
นี่แหละครับที่ไปแห่มาจากวัดคำเบงจ้าพี่น้อง
สวง งวดที่ผ่านมาไปเฮพระจังไหนพ่อพระอาจารย์ที่ว่า
งวดที่แล้วตรงๆเลยเนาะครับ
ครับงวดที่แล้ว
โอเคนะครับผมสำหรับแนวทาง
งวดที่แล้วให้เท่าไหร่ครับ
นะครับของอาจารย์อุดมนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ
เก้า สองเก้าจ้า
ขอให้ท่านโชคดีนะครับ
เก้าศูนย์
สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
ผ่านมาคือเก่า